เล่นแต่ roleplay ลืมบายครับปกติแล้วเหรอ
ปรับปุ่มอยู่ปรับปุ่มอยู่ปรับปุ่มอยู่
โอเคโอเคโอเคแล้วไปแล้วไปแล้วไป
รองเท้า
เร็วเร็วเฮ้ยกินไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้วไอ้ปิ๊กกินไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วรออยู่รออยู่รออยู่ไอ้กินเร็ว
เร็ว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 
ไอ้กินเร็ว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 
<laughs> ไอสัตว์กูเห็นแล้วมึงวางเฮียอะไรอยู่ <laughs> กูรู้หรอกนะไอ
ไอ้เอ้ยมัน
มันรู้ไอ้ยังมัน
สัตว์
ฉลาด
โก้ไอ้โก้มันรู้ไอ้ต้องมี checkpoint กด checkpoint ด้วยอย่าลืมกด checkpoint นะโอเคไปคุณต่อครับ
ได้ไข่มังกรเนี่ย
มา
เฮ้ยสวยลัคกี้เพอร์ซัน
ไม่ได้อะไรเนี่ย ครับเอาเหล็กมาขุดแล้วมันไม่มีมันไม่ได้เหล็กมาในตัววะเฮ้ยนี่ไม่ได้เลยครับอันนี้ได้กระป๋อง
โอ้ย
อุ้ย
อะไร
โอ้ดูตรงนี้ดิ
แล้วใครไอ้กิจเหรอ
เฮ้ยกิดโอ้ตรงนี้มันต้องแบบโอ้
ตรงกู
มีแบบมีผักด้วยมีผักมีเอ้าโดนผักมันมีปลากลัวด้วยอ่ะปลากลัวพยายามไปต่อแล้วเนี่ยมันไม่หนุกไอ้น้อง
ว้าย อ้าวกูตอบไป
เอาไอ้จีนี่แม่งไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กขี้ชนะ
เอ้ยไอ้ยังกูรู้
เนี่ยไอ้ขุดแม่งเลยสัตว์อ่ะไอ้มันต่อแล้วมันไม่หนุกอ่ะเฮ้ยแล้วมึงต่อไอ้เบนซ์นี่เด็กขี้ชนะ
เอา เออกลับมาเกิดใหม่กลับเล่นใหม่ไอ้น้อง
ไม่ต่อกูไม่ต่อกูใช้เอเดอร์โพปลา
นี่ กูไม่ต่อกูไม่ต่อ ไอ้เด็กขี้ชนะอีกตัวหนึ่งโอเคโอเครีบไปครับรีบไปครับไป ไหนเปิดดิ อุ้ย lucky block อันใหญ่มีอะไรข้างในดูกัน
นายกอบไปกับเขา
ขอดีๆได้ไหม
กูอะเนาะมันจะมี
ลาก่อนกิจ <laughs> ไม่เป็นไรเลยว่ะไหนเปิดต่อไปครับปั๊บหน้าของดี จำจังหวัดอ๋อว้าวว้าวว้าว magma slime magma slime man ว้าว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 กัดมันเลยลูกพอกัดมันสุดยอดสุดยอดแมกมาของกูดีมาก
กัดอะไรกู
กัดไอ้กิดไปกัดไอ้กิดไป
ไอ้ด่านกระโดดไอ้กิจได้ไม่ได้แน่เลย
ได้ก็ได้ก็โดนไอ้กิดต่อไงไอ้กิดไม่ได้แล้วกากนุบน้องชายเล่นแต่
เจอแล้วครับ
roleplay จนลืมไมค์ครับอันนี้
ไม่ครับโอ้
อ๋อกูระเบิดอะไรเหี้ยเร็วไอ้กิดเราอย่าเพิ่งเล่นแต่ roleplay ไอ้กิดเร็ว
เอาของอยู่ใจะเย็นดิ
น้องชายเล่นแต่ roleplay เร็วไอ้กิดต้องรีบไปกันแล้วน้อง
มาแล้ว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 
ไอ้เมื่อกี้มัน
ว้าย
มีระเบิดอันนึงไม่ว่าอีกอันนึงไม่ใช่ระเบิดไหนได้อะไรอันนี้ แม่งไม่ต่างกันเลยเฮียระเบิดสองอันกูทำไปทำไมวะ
โอ้
เอาเข้าไปดีจริงๆอ่ะ
ลักกี้ไก่มันทำอะไรได้วะ
ลักกี้ไก่เหรอไม่รู้อาจจะแบบให้มันมีความเท่ๆไหมต่อโง่ๆให้มาถามฮึบโดดมาครับ
ไม่รู้ครับ มีผลล่วง
โดดมา ฮึบ ว้าวว้าวว้าวเบนเบนมาเนี่ย
ลัคกี้โพไทอันแบนลัก
โอเคโอเคโอเคโอ้สีเขียวสีเขียวขุดก่อนขุดก่อนโอเคได้ของเยอะอยู่ครับ อันนี้อุ้ยมันต้องแลกของด้วยว่ะคือทำไมกูไม่ได้เพชรเลยอ่ะกูอยากรู้ว่ะ
ไปเป็นการเดียวกันแล้ว
โอ้ตายอีกแล้ว กูตุยอีกแล้วทำไมกูไม่ได้เพชรเลยอ่ะเฮ้ยโอเคในเมื่อเราไม่สามารถเล่นแบบดีๆได้นะครับผมขุดตรงนั้นไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้เพชรแล้ว
แต่มันขุดไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็จะทำไปแบบนี้แล้วกันนะนี่ไอ้น้ำ
วิลเลเจอร์มีอะไรบ้าง มันมีอะไรแร่ไหมมีสีไม่เห็นมีมีแค่ยา
มี ต้องเลือกดีๆต้องเลือกดีๆมันต้องของนี่มันต้องเลือกเว้ย เอาไปขยะทิ้งในนี้มีอะไรไหมโอ้บล็อก
เฮ้ย เฮ้ยทองฟรี
โอ้ ไม่ได้เล่น lucky block มานานมันมีแต่อะไรโง่ๆอย่างเงี้ย
ไอ้ทอง บนทองสีกันบน
อันนี้คืออะไร